โรคหัวใจเป็นในคนอายุน้อยไม่ได้หรอก จริงๆคำนี้อาจจะไม่ถูกทั้งหมดเนาะ จริงโรคหัวใจสามารถเป็นในคนอายุน้อยได้ การที่เรามีความรู้เกี่ยวกับโรคหัวใจที่มากขึ้น ก็จะมีผลดีต่อตัวเราเอง เพราะว่าจะทำให้เราเนี่ยป้องกัน แล้วก็ระวัง แล้วก็สามารถที่ทำให้เราไปพบแพทย์ได้เร็วขึ้น จริงๆแล้วต้องบอกว่าบางทีเราไม่ค่อยได้สังเกตอาการตัวเอง บางคนทำงานมาก แต่ไม่รู้ว่าการที่เราเหนื่อยแบบเนี้ยคืออาการเหนื่อยผิดปกติ หรือว่าไม่ค่อยได้สังเกตตัวเอง โดยเฉพาะในคนไทยไม่ค่อยตรวจสุขภาพ จริงๆแนะนำว่าอายุเกิน สามสิบห้า ปีก็ต้องตรวจสุขภาพ แล้วก็มีการตรวจเช็คระดับคอเลสเตอรอล ระดับน้ำตาลในเลือด ระดับไขมัน โรคหัวใจเนี่ยสามารถจำแนกได้หลักๆกว้างๆประมาณ สาม ประเภท เป็นเรื่องของกล้ามเนื้อ เช่นโรคกล้ามเนื้อหัวใจตาย โรคหัวใจหนาผิดปกติ เป็นที่ตัวของหลอดเลือดผนังหัวใจ สุดท้ายคือเยื่อหุ้มหัวใจ เช่นอาจจะมีวัณโรคที่เยื่อหุ้มหัวใจ หรือว่าเยื่อหุ้มหัวใจอักเสบ แบ่งหลักๆก็เป็น สาม ประเภท หกอาการหลักๆที่มีความเสี่ยงต่อโรคหัวใจนะคะ ก็อันแรกเนี่ยก็คือเรื่องของโรคประจำตัว การมีเบาหวาน ความดันโลหิตสูง การเป็นโรคอ้วน หรือว่า obstructive sleep apnea พวกนี้ทำให้มีความเสี่ยงต่อการที่จะเป็นโรคหัวใจที่เพิ่มมากขึ้น โรคเบาหวานเนี่ย เวลาคนไข้มีอาการเนี่ย มักจะไม่ค่อยเจ็บหน้าอกด้วย กว่าจะรู้ตัวอีกทีเนี่ยคือหัวใจหยุดเต้นไปแล้ว หรือว่าอาจจะ มีอาการหนักไปแล้ว กับโรคหัวใจที่เกิดจากกรรมพันธุ์เนาะ อย่างเช่นในบางคนที่อายุน้อย น้อยกว่า สามสิบห้า ปี แล้วเป็นโรคหัวใจ แล้วมีภาวะหัวใจหยุดเต้น หรือว่า sudden death ได้ คือหลอดเลือดในหัวใจเนี่ยมันเสื่อมเร็วกว่าวัยที่เป็นค่ะ อันนี้ก็เป็นสัญญาณเตือนอันแรกที่เราจะเจอเนาะ คือเรื่องของโรคประจำตัว อาการที่สองที่เป็นสัญญาณเตือนก็คือการแน่นหน้าอกนะคะ โดยอาการแน่นหน้าอกที่เกิดจากหัวใจเนี่ยจะต้องมีลักษณะแน่นตรงกลางหน้าอก อาจจะมีราวขึ้นกราม หรือว่าไหล่ทางด้านซ้าย สมัยก่อนเนี่ยเขาบอกเหมือนมีช้างมาเหยียบหน้าอกเรา คือมันต้องเป็นการแน่นมากๆ ร่วมกับอาจจะมีเหงื่อแตกใจสั่นร่วมด้วย อาการต้องเป็นอยู่นานเป็น ห้า นาทีขึ้นไป อันนี้ก็จะเป็นอาการที่ต้องระวัง อาการแสดงที่สามที่เจอในโรคหัวใจก็คือมีอาการหน้ามืดหมดสตินะคะ คือถ้าสมมุติเรามีโรคหัวใจที่เป็นมากจนมีอาการหน้ามืดหรือว่าหมดสติไปเลยเนาะ พวกนี้ก็คือเป็นอาการที่ค่อนข้างจะรุนแรง เช่นอาจจะเป็นหัวใจเต้นช้ามาก ต่ำกว่า สี่สิบ ครั้งจนมีอาการเป็นลมหมดสติ หรือว่าอาจจะมีหัวใจเต้นผิดจังหวะแบบรุนแรง ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้เสียชีวิตได้ อาการแสดงที่มีอาการหน้ามืดหรือเป็นลมบ่อยๆเนี่ยต้องหาสาเหตุ ถ้าอาการเป็นลมนั้นมันไม่สามารถหาสาเหตุที่อธิบายได้ เช่นไม่ได้เกิดจากอากาศร้อนๆแล้วทำให้เราเป็นลม หรือว่าเกิดจากเราไปเบ่งปัสสาวะหรือเบ่งอุจจาระแล้วเป็นลมเนี่ย พวกนี้ก็ต้องหาสาเหตุ โดยอาจจะติดตัว Holter Monitoring ดูว่ามีสาเหตุที่อธิบายได้ไหมว่ามันเป็นลมจากอะไร แต่ถ้าเรามีอาการเป็นลมซึ่งเป็นบ่อยๆ พวกนี้แนะนำว่าควรพบแพทย์ดีที่สุด เพราะว่าถือว่าเป็นอาการที่ไม่ปกติ อาการแสดงต่อมานะคะคือมีอาการใจสั่นเนาะก็คืออันนี้อาจจะเป็นอาการที่บ่งบอกว่าเราอาจจะมีภาวะหัวใจเต้นผิดปกติ เช่นอาจจะมีเต้นช้า เต้นเร็ว หรือเต้นไม่สม่ำเสมอ ก็จะมีอาการใจสั่นได้ ใจสั่นนั้นเป็นความผิดปกติหรือไม่เนี่ยขึ้นอยู่กับมันมีสาเหตุไหม เช่นถ้าเราใจสั่นเพราะเราหิวข้าวแบบนี้ไม่น่ากังวล แต่ถ้าเราอยู่เฉยๆเราก็มีอาการใจสั่นแบบนี้คิดว่าแนะนำควรพบแพทย์ อาการเหนื่อยง่ายเนี่ยจริงๆถ้าทางศัพท์การแพทย์เรามีเขาเรียกว่า functional class functional class เนี่ยมี สี่ ระดับ คือถ้าเราเหนื่อยโดยที่เราอยู่เฉยๆแล้วเหนื่อยเนี่ยแสดงว่าเราไม่ดีละ มันเป็นระดับ สี่ เลย อันที่สามอย่างเช่นเราแปรงฟันแล้วเรายังเหนื่อยแล้วเนี่ย อันนี้ผิดปกติ อันที่สองอาจจะเช่นเดินขึ้นบันไดบ้านสองชั้นแล้วเหนื่อย หรือยกของหนักๆไม่ไหวแล้วมีอาการเหนื่อย อันนี้ผิดปกติ ถ้าระดับหนึ่งเลยคือเราไม่มีอาการ เนาะก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าอาการเป็นยังไง แต่ถ้าเราทำงานหนักมากหรือว่า heavy exercise แล้วเราเหนื่อย อันนี้อาจจะต้องดูว่ามันมีอาการอื่นร่วมด้วยไหม เช่นเหนื่อยบวกใจสั่นบวกเจ็บหน้าอก อันนี้ต้องรีบพบแพทย์ แต่ถ้าอาการเหนื่อยอย่างเดียว โดยไม่มีอาการอื่นๆเลยเนี่ยก็ต้องดูว่ามันมีสาเหตุอะไรที่ทำให้เราเหนื่อยหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเนี่ยดีที่สุดคือถ้าเราเหนื่อยง่าย แนะนำว่าควรจะทดสอบสมรรถภาพร่างกายหรือว่าพบแพทย์ อาการขาบวมเป็นอาการแสดงของภาวะหัวใจวาย หรือที่เรียกว่า heart failure นั่นเอง คือหัวใจไม่สามารถ pumping ได้ทัน ก็คือทำให้มีอาการขาบวม พวกนี้ก็จะมาด้วยอาการเหนื่อยง่าย นอนหลับไม่ได้ หรือว่ามีตื่นมาเหนื่อยกลางคืน นอนหลับไปแล้วสักระยะหนึ่งก็มีตื่นมาเหนื่อยมาหอบ พวกนี้ก็เป็นอาการที่เราต้องระวัง หรือเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีขาบวม ลักษณะบวมจะต้องเป็นบวมสองข้าง ถ้าบวมข้างใดข้างหนึ่งอาจจะเป็นโรคอื่น แต่ถ้าบวมจากหัวใจคือต้องมีขาบวมทั้งสองข้างอาจจะมีกดบุ๋มด้วย พวกนี้คือถ้าเราเจอก็แปลว่าอาการค่อนข้างมากละ จริงๆแนะนำว่าอายุเกิน สามสิบห้า ปีก็ต้องตรวจสุขภาพ แล้วก็มีการตรวจเช็คระดับคอเลสเตอรอล ระดับน้ำตาลในเลือด ระดับไขมัน เพราะพวกนี้เมื่อเราทราบว่าเรามีไขมันในเลือดสูง มีน้ำตาลในเลือดสูง อาจจะออกกำลังกายก่อนเบื้องต้น ถ้าไม่ดีควบคุมอาหารก่อน ถ้าไม่ดีก็ทานยา เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วแนะนำว่าคนต้องตรวจสุขภาพเป็นประจำ ถ้าคุณมีปัญหาสุขภาพอย่าลืมมาพบหมอกันนะคะ